สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะครับที่ 20 นะครับเดือนสิงหานะฮะวันนี้ก็ใครหลายคนก็พักผ่อนนะครับสบายๆนะครับยิ่งหน้าฝนฝนก็เริ่มตกนะฮะ บ้านใครที่ ฝนตกนะครับในช่วงนี้ก็ ระมัดระวังนิดนึงนะฮะคนป่วยนะครับเวลาฝนตกทีไร ไม่ใช่แค่คนนะฮะสัตว์เลี้ยงนะฮะดูเรื่องของป่วยไข้ไม่สบายนะฮะ นี่ช่วงเนี้ยที่บ้านผมโอ้โห แมวครับป่วยกันเต็มหมดเลยนะครับเกือบครึ่งฮะหลายสิบตัวเลยป่วยนะครับติดกันไปติดกันมานะฮะงอมแงมเลยนะครับแยกแล้วแยกอีกคลีนวันหนึ่งล้างบ้านนะฮะ 4-5 รอบนะฮะทั้งกวาดทั้งถูนะประมาณ5รอบนะฮะเพราะว่ามันจะได้สะอาดนะครับเนี่ยสำคัญนะฮะฉะนั้นดูแลร่างกายตัวเราคนในครอบครัวครับคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายครับลูกหลานแล้วก็สัตว์เลี้ยงเราด้วยนะครับวันนี้นะฮะเรื่องของเรื่องงามยามดีไม่มีนะครับโอเคเนาะแต่อย่าลืมนะฮะ ผมก็ต้องลืมบอกทุกวันนะครับว่า เพจนะครับนี่เพื่อนๆตอนนี้ ผมก็พยายามตอนนี้ทำคลิปบ่อยนะฮะอย่าลืมนะฮะเข้าไปในเพจนะครับอาจารย์ณัฐ นรรัตน์ได้ครับนี่เพจหน้าตาอย่างนี้นะฮะแล้วก็พิมพ์หน้าตาชื่ออย่างนี้ครับโอเคนะฮะ เพราะว่าทำคลิปเยอะมากครับในช่วงนี้เป็นคลิปสั้นๆนะฮะมันมีเกร็ดอะไรที่เอามาลงใน YouTube แล้วมันสั้นไปนะครับผมมองว่ามันบางเรื่องมันแค่นาทีกว่าเองนะฮะก็เลยไม่ได้ลงโอ้โหจริงๆมีเยอะมากนะฮะในหัวนี่มีคอนเทนต์เพียบเลยนะฮะก็เลยมีช่องทางนี่นะครับก็เลยเอาไปปล่อยลงนะฮะเพียบเลยครับคลิปที่อยู่ในหัวปล่อยมาปล่อยมานะครับก็ไปดูได้ฮะที่แตกต่างนะครับบางคลิปก็จะแตกต่างจากสไตล์ของช่องเราช่องนี้นะครับโอเคเนาะแล้วก็นะครับในเรื่องของมาอีกนะฮะคลิปยังไม่หมดเพราะเพิ่งทำมาเรื่องเด่นที่เห็นได้ชัดครับหลังดาวอังคารย้ายนะฮะดาวอังคารเข้าย้ายที่18ที่ผ่านมาและ จนถึงวันที่3ตุลาครับ มันสนุกหน่อยนะครับเพราะว่า หลายอย่างมันกำลังเดินหน้าหลายอย่างมันกำลังจะมีจุดจบนะครับเดินหน้าเนี่ยไม่ใช่ว่าจะต้องแบบลุยอย่างเดียวนะฮะบางที บางคนแบบรอคอยนะครับการเปลี่ยนแปลงบางอย่างของชีวิตนะฮะเพราะว่าบางคนชีวิตก็ไม่ใช่แบบต้องดีทุกคนเสมอไปถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น อึดอัดมานานก็อยากให้ เรื่องบางเรื่องมันมีจุดสิ้นสุดหรือยุตินะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นช่วงเวลาที่ บางราศี สามารถยุตินะครับในปัญหาหรือความทุกข์กังวลที่คุณเผชิญอยู่หรืออย่างน้อยมันเป็นช่วงที่สปีดในข้อสรุปนะครับทั้งเรื่องดีๆหรือว่าเรื่องที่เราเครียดแล้วก็อยากให้มันจบสรุปแล้วก็ใช้เวลานี้แหละนะครับในการที่จะเร่งปฏิกิริยาความทุกข์ให้มันหมดโดยไวนะครับเพราะฉะนั้นลองดูนะฮะผมลงไปครบทุกราศีแล้วนะฮะลองเข้าไปชมได้นะครับแล้วก็ เลขและสีมงคลนะครับมีดังนี้ฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้และใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะครับคือ เลข7นะครับเลขแรกคือเลข7แล้วนะฮะเลขต่อมาครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษคือเลข4นะครับ7 4นะฮะเลขต่อมานะครับคือเลข5นะฮะ แล้วก็เลขสุดท้ายนะครับคือเลข3นะครับส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกนะครับวันนี้สักวันนะครับคือเลข0นะฮะ ช่วงนี้ดาวมฤตยูไม่ค่อยเคนะครับเลข0นะครับส่วนเรื่องของ สีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้ฮะสีแรกครับที่ใช้ได้ดีแล้วก็โอเคสุดนะฮะคือสีแดงนะครับนี่เริ่มเปิดที่แดงเลยนะฮะ สีต่อมาครับที่ใช้ได้ดีพิเศษครับคือสีเขียวนะฮะ สีต่อมาครับที่ใช้ได้ดีเช่นเดียวกันนะคือสีส้มนะฮะ แล้วก็สีสุดท้ายนะครับที่ใช้ได้ดีโอเคพิเศษนะฮะคือสีเทานะครับส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆคือสีน้ำตาลนะฮะเลี่ยงสีน้ำตาลแต่ถ้าให้เลือกซ้ายขวาวันนี้ครับเลือกซ้ายนะครับถ้าใครที่จำเป็นต้องเลือกนะฮะบางอย่าง บางคนอยู่ในสถานการณ์ที่จำเป็นต้องเลือกซ้ายหรือขวา วันนี้ซ้ายเฮงนะฮะ ขวาจะฝืดๆหน่อยนะครับโอเคเนาะแต่บางคนไม่ได้อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่า death cleaning ไหม death cleaning นะฮะ การจัดการ <coughs> ชีวิตนะฮะ หรือข้าวของเครื่องใช้ก่อนตัวเองจะตายนะครับมันมีนะฮะมันมีหนังสือเป็นแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยฮะมีนักเขียนชาวสวีเดนนะครับเขาเขียนว่าคนเราเนี่ยนะ จะสังเกตดีๆนะฮะ การก็ว่าการเตรียมตัวก่อนตายเนี่ยถ้าทางพุทธเนี่ยเราโอเคเราก็เคยอาจจะเคยได้ฟังมาฮะแต่ว่าทางสวีเดนนะครับนักเขียนท่านนี้เขาบอกว่าข้าวของเครื่องใช้ของเราเนี่ยแหละนะฮะเป็นตัวสร้างปัญหาเลย ก่อนที่จะเสียหรือว่าเวลาที่เสียไปแล้วครับ อารมณ์มันจะแตกต่างกันเลยนะฮะ ยกตัวอย่างนะครับ ของบางอย่างบุคคลแบบประเภท อายุเยอะนะฮะเก็บอย่างเดียวครับไม่ค่อยทิ้งไม่ค่อยบริจาคนะฮะเราจะเห็นหลายๆบ้านนะครับก็มีนะเก็บเต็มหมดเลยนะครับ แล้วบางบ้านแบบบ้านที่ค่อนข้างใหญ่นึกออกไหมฮะ ทุกมุมนี่มีของแบบ เป็นตู้เป็นเตียงเป็นโต๊ะเป็นลิ้นชักนะฮะและในลิ้นชักก็มีกล่องในกล่องก็มี ซอยย่อยเป็นกระดาษเป็นเอกสารเป็นรูปเป็นโอ้โหเต็มหมดนะครับเนี่ยนะครับคือ จำนวนมหาศาลนะครับในบ้านหลังหนึ่งแล้วพอ เจ้าของบ้านนะครับพอสิ้นปุ๊บนี่คือปัญหาเขาบอกว่านักเขียนท่านนี้บอกว่านี่คือปัญหาและภาระนะครับที่ทำให้คนทะเลาะเบาะแว้งกันที่ทำให้เรื่องของปัญหาใหญ่นะครับที่มันเหมือนไม่มีอะไรนะครับเพราะว่ามันก็เป็นของคุณพ่อคุณแม่แน่นอนครับแต่บางบ้านเขามีปัญหาตรงที่อะไรรู้ไหม ตรงที่พวกเอกสารบางอย่างรูปหลายๆรูปหรือไฟล์ข้อมูลนะฮะ บางทีมันเป็นเรื่องลับๆไงฮะเรื่องที่ไม่ควรให้รู้เนี่ยหรอไหมฮะฉะนั้น เขาบอกว่าให้ทำลายทิ้งเลยนะครับ ตอนที่จะเก็บนะเขาบอกว่าอายุที่เหมาะสมนะครับในการเก็บบ้านนะฮะเริ่มที่อายุ65เขาบอก65เนี่ยมันเป็นอายุที่สามารถเคลื่อนย้ายตู้โต๊ะเตียงนะครับที่ไม่ใช้ได้เขาบอกว่าจะให้เริ่มต้นจากของใหญ่ๆก่อนนะฮะพวกชั้นวางของพวกตู้เสื้อผ้าเตียงที่ไม่ใช้นะครับเขาบอกว่าให้เอาเคลียร์พวกนี้ออกก่อนนะฮะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่อายุเรายังพอ ยกพอแบกพอจะใช้ไว้วางใครได้นะครับ เนี่ยคือช่วงอายุที่ควรเริ่มต้นนะครับในการเคลียร์ ของในบ้านตัวเองนะฮะอย่างที่บอกครับว่าบางคนก็จะเป็นแบบนักสะสมนะฮะผู้เขียนเนี่ยคนเขียนนะฮะเขาบอกว่าเขาย้ายบ้านมา17ครั้งแล้วนะครับ แล้วสะสมทุกอย่างเต็มหมดเลยนะครับพวกสแตมป์ตู้โต๊ะเตียงเหรียญนะฮะหรือว่าแก้วชามรับหายเต็มหมดนะครับเราอาจจะเคยเห็นนะฮะบางบ้านที่โอ้โห นะมันมีตู้โชว์แก้วนะฮะตู้โชว์จานชามเต็มหมดเลยนะครับบางบ้านนี่ลูกหลานก็ไม่เอาเลยนะพอ เจ้าของบ้านนะครับไม่อยู่ปุ๊บขายทันทีเลยและขายถูกด้วยนะ ผมเคยรู้จักคนที่เขา ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการซื้อขายของเก่านะฮะเขาบอกว่าบางบ้านเนี่ยนะฮะตู้โชว์เนี่ยมีแต่จานโบราณนะครับมีเป็นพันใบนะฮะ แล้วใบหนึ่งนะฮะ ขายเนี่ยราคาเกือบพันนะหรือเป็นพันนะฮะมันเป็นโบราณแล้วก็มันมีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์นะฮะ แล้ว ปรากฏว่าทั้งตู้เป็นพันใบนะครับลูกหลานเขา ขายแบบขายเหมานะฮะ ใบละ5บาทนะครับเนี่ยแบบนี้นะเขาไม่รู้คุณค่าไงฮะเพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่าอะไรที่เราเสียดายเราจะบริจาคก็ได้เราจะขายก็ได้นะฮะเดี๋ยวเราจะไม่ใช้ในรูปแบบใดก็ตามมันก็ต้องเป็นเราที่เป็นคนทยอย นะครับเคลียร์บ้านของออกจากบ้านนะครับแล้วก็ตั้งแต่65แล้วก็ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะฮะ66 67 70นะฮะบ้านก็จะเริ่มโล่งแล้วก็โปร่งนะครับพอถึงจุดที่เราไม่อยู่แล้วนะเขาก็เลยบอกว่ามันก็จะไม่เป็นภาระนะครับต่อลูกหลานนะครับแล้วเราก็ไม่เสียดายไม่เสียใจแล้วก็ไม่รู้สึกอะไรด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างคือมันก็ไม่ทำให้ลูกหลานเขาเป็น กังวลนะครับหรือข้าวของนะฮะแล้วก็อย่างคนก็มีความลับไงฮะ คุณพ่อคุณปู่คุณตานะฮะบางคนเขามีอะไรกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กนะฮะแล้วก็เก็บเก็บเงียบๆนะครับแต่พอ ไม่อยู่ปุ๊บนะครับปรากฏว่าเรื่องแดงความแตก ความศรัทธาของลูกหลานหายไปนะครับเขาก็บอกว่าเขาก็ห่วงเรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็บอกว่าให้เก็บพวกไฟล์ข้อมูลให้ล้างทิ้งไปเลยนะครับรูปภาพอะไรก็ตามนะฮะเอกสารอะไรที่มันทำให้มันดูแบบล่อแหลมนะฮะที่ไม่โอเคก็เผาทิ้งหรือว่าทำลายทิ้งซะนะครับนี่มันเป็นตำราใหญ่เลยนะ ผมอ่านแล้วนะครับก็เพิ่งอ่านได้ครึ่งเล่มนะฮะโอ้โหละเอียดแล้วก็เขาก็เตรียมตัวนะฮะก็ลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับมาเล่าให้ฟังนะฮะเจอหนังสืออะไรมาจริงๆมีชื่อหนังสือนะฮะเป็นหนังสือที่ค่อนข้างจะเล่มใหญ่หน่อยนะครับ โอเคนะฮะเล่าให้ฟังแค่นี้ครับวันนี้ก็สบายๆนะฮะอย่าไปซีเรียสเครียดมากแล้วก็เตรียมตัวนะครับในช่วงจากนี้ไปดาวอังคารย้ายเรื่องหลายๆอย่างมันจะเดินหน้าเร็วขึ้นเยอะนะครับอะไรที่ติดขัดข่าวสารบ้านเมืองข่าวสารชีวิตของเราแล้วก็สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ที่มันถูกล็อกหรือว่าถูกเหมือนกับมีโซ่ตรวน ล็อกเอาไว้นะฮะหรือว่าถูกตีกรอบนะฮะตอนนี้กรอบมันจะออกมาละเดี๋ยวหลายเรื่องมันจะเสร็จรวดเร็วว่องไวชัดเจนมีเคลียร์นะฮะแล้วก็เดินหน้าต่อไปนะครับมันจะเดินในทางที่เหนื่อยหรือเดินในทางที่ดีขึ้นก็แล้วแต่ดวงชะตาของแต่ละคนนะครับเราก็มาดูดวงในนี้แหละนะง่ายดีนะครับว่าเดินหน้าดีหรือไม่ดีนะฮะก็ลองนี่ก็คลิปพวกนี้ผมก็พยายามสรรหาว่าดาวแต่ละดวงเนี่ยเมื่อมีการขยับขยายแล้วมันจะเกิดประโยชน์หรือว่าต้องระวังอะไรนะฮะก็จะพยายามอัปเดตให้ไวแล้วก็ให้ละเอียดที่สุดนะครับโอเคนะฮะขอบคุณ Super Thanks ทุกๆวันนะครับขอบคุณเพื่อนขอบคุณที่ได้พบเจอกันแล้วก็ดีใจที่ได้ รู้จักกันนะครับไปแล้วดูดวง12ราศีครับ ชาวราศีมังกรกุมมีนฮะเริ่มที่มังกรนะครับวันนี้กิจกรรมราศีมังกรเป็นวันที่ดีครับมีความคึกคักนะฮะทำอะไรรีบทำเลยนะฮะวันนี้ครับถือว่ามีความคืบหน้าถ้าใครทำงานวันนี้ speed งานได้ใครที่ไม่ได้ทำงาน ก็ได้ไปไหนมาไหน ถือว่าง่ายคือวันนี้ยุ่งนะฮะ เวลาหมดไวมากเลยแป๊บๆกลางวันบ่ายเย็น อ้าวเตรียมนอนอีกแล้วนะครับ รุ่งขึ้นเตรียมทำงานอีกแล้วนะฮะอะไรอย่างนี้นะครับฉะนั้น บอกอย่าเพิ่งพูดเรื่องทำงานเนาะยังสบายใจอยู่เลยฉะนั้นครับช่วงนี้นะครับคุณมีอะไรที่อยากทำทำนะฮะเพราะว่า ทั้งดาวประจำตัวโคจรอยู่ตำแหน่งการเงินนะครับอยู่ในตำแหน่งหรือว่าอยู่ในบ้านของดาวราหูนะฮะราหูเนี่ยมันไม่ค่อยให้เรานิ่งๆนะฮะมันให้เราทำกิจกรรมอะไรเยอะเลยในที่2ครับช่วงนี้ดาวอังคารโคจรอยู่คู่กับดาวพระจันทร์นะฮะตำแหน่งเรือนภพสุภะ มันก็ยังแปลว่าอาจจะไปไหนกับคนในครอบครัวและ happy มีความสุขหรือไปไหนกับคนที่ใกล้ชิดนะฮะหรือคนที่สนิทนะฮะแล้วก็มีความสุข แล้วก็ในช่วงนี้ครับมุมดาวพระจันทร์คือดาวคู่ครองคนรักนะฮะโคจรเป็นราชาโชค แปลว่าแฟนพอจะช่วยเหลือในเรื่องต่างๆนานาให้กับเราได้ อย่างเปรี้ยวเป็นแรงเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นอะไรก็ตามนะครับเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วอะไรเงี้ยนะฮะ ฉะนั้นช่วงนี้มีอะไรปรึกษาหรือแฟนได้นะฮะหรือคอยช่วยนะครับ ส่วนคนไม่มีแฟนนะครับในช่วงนี้ก็อยู่กับเพื่อนสนิทได้นะครับ จริงๆนัยยะของคำว่าแฟนหมายถึงคนที่เราใกล้ชิดแล้วก็รู้ตื้นลึกหนาบางของเราเป็นพิเศษรวมถึง เรียกว่าด่าเราได้นะฮะแล้วด่าเขาได้เลยนะฮะคือมันเป็นอีกอย่างคือเพื่อนสนิทนะครับก็สามารถช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาต่างๆนานาที่คุณเผชิญอยู่ได้นะครับ แล้วก็หลักสำคัญครับระยะเนี้ย มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การเดินทางผมเตือนนิดนึงนะครับว่าไปไหนก่อนเวลานะ ดาวพุธคือดาวการสื่อสารการเดินทางการติดต่อเลยนะฮะโคจรเข้าสู่มรณะ ก็อาจจะมี คนไม่มาท่านนัดหมายหรือถูกเท หรือมีคนไม่ตรงเวลาทำให้เราหงุดหงิดใจ หรือในอย่างครับคือการเดินทางอยู่ๆรถติดรถเสีย ก็ต้อง รถคันหน้าอุบัติภัยนะฮะเราก็ต้องใช้เวลาคือมันต้องเผื่อเวลานะฮะเพราะกันมันจะล่าช้าได้นะครับกิจกรรมภารกิจนะครับระยะนี้ถ้าเป็นไปได้นะฮะใครที่มีความเดือดเนื้อร้อนใจไม่ค่อยสบายกายใจหรือว่ามีความทุกข์วิตกกังวลใจนะครับช่วงนี้ รีบแก้นะฮะอย่าล่าช้าเพราะว่าดาวยังเข้มแข็งแข็งแรงได้อยู่ อะไรยากๆมันจะง่ายขึ้นนะครับการจัดการเรื่องต่างๆนานาก็สำเร็จได้ดีขึ้นนะครับก็โอเคนะแล้วก็ประการต่อมาครับเรื่องของ การเงินนะครับ ช่วงนี้ทั้งค่าใช้จ่ายต่างๆนานาหมุนเงินทันแก้ปัญหาการเงินได้แล้วก็มีโอกาสได้ซื้อของที่เราอยากได้มานานแล้วก็มีโอกาสที่จะมีเรียกว่าไปไหนมาไหนหรือว่าได้ซื้อของที่เรา พึงพอใจนะครับแปลว่าวันนี้ยังพอหมุนเงินได้ทันนะฮะแต่ระวังซื้อของที่ต้องเตือนดีๆนะฮะระวังได้ของที่มีตำหนิตรวจเช็คดีๆนะครับแต่ความ เรียกว่าเงินทองยังพอจะสบายใจนะครับในวันนี้พอได้อยู่นะอาจจะฝืดๆนิดนึงแต่เดี๋ยวมีทางแก้ทางออกนะครับความรักครับทั้งโสดทั้งไม่โสดความรักดีอย่างที่บอกเขาว่าแฟนช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ แต่ว่าคนที่โสดนะครับช่วงนี้เตือนนิดนึงระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะฮะ ดาวคู่ครองดาวพระเกตอยู่ตำแหน่งปัตตนิคือคู่ครองคนรักนะฮะอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาหรือคนที่อายุมากๆเข้ามานะในช่วงนี้นะครับ ก็ดูไว้ก่อนอย่าเพิ่งรีบ ตกลงปรงใจนะแล้วก็สุขภาพร่างกาย จุกเสียดแน่นท้องนะครับกรดแก๊สลมในกระเพาะเยอะนะครับ ลมมันตีขึ้นฉะนั้นไม่ค่อยสบายและสบายตัวนะครับท่านอยู่ในวัยสวมีการปวดหลังคอบ่าไหล่แล้วก็ระวังกรดไหลย้อนนะครับต่อมาชาวราศีกุมนะฮะกิจกรรมภารกิจหน้าที่การงานการทำสิ่งใดก็ตามวันนี้มีความสำเร็จนะฮะใครที่คาดหวังใครที่จะทำอะไรเป็นพิเศษวันนี้ให้รีบทำนะครับ วันนี้มีข้อดีอย่างครับคือถ้าเดินทางก็ แฮปปี้มีความสุขดีนะแต่ระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรถนะครับ เริ่มมาอีกแล้วค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือ เรียกว่าค่าใช้จ่ายสังคมนะฮะ มีนัดหมายไปนู่นไปนี่ไปนั่นหรือว่าช่วงนี้มีคนแบบชักชวนนะครับ คือให้ออกไปนู่นไปนี่ไหมซื้อนู่นซื้อนี่ไหมแล้วก็กิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสังคมนะครับอาจจะเป็นเพื่อนฝูงก็ได้ แล้วก็เพื่อนที่ทำงานก็ได้นะฮะหรือว่าคนในครอบครัวก็ได้ฉะนั้นช่วงนี้ค่าใช้จ่ายมันจะเป็น ท่านเหล่านั้นนะครับเยอะเป็นพิเศษนะฮะ แต่ก็หมุนเงินทันเวลาไม่ต้องกลัวนะครับ ช่วงนี้คือดาวเสาร์โคจรทับนะฮะ ดาวเสาร์เนี่ยมันเอามาจากเรียววินาศนะครับ เมื่อโคจรทับก็ระวังอย่างแล้วมันจะไม่ใช่เป็นแค่วันเดียวนะ ร่างกายช่วงนี้จะสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีนะครับ มันอาจจะไม่แข็งแรงเหมือนเดิมก็ได้นะครับ ใครที่ดวงแข็งๆหน่อยก็อาจจะไม่แข็งแรงเหมือนเดิมแต่ถ้าใครที่ดวงอ่อนๆช่วงนี้นะครับมันก็จะป่วยไข้ไม่สบายบ่อยนะครับ3วันดี4วันไข้ รู้สึกไม่ค่อยสบายได้สบายตัวครั่นเนื้อครั่นตัวหรือโรคประจำตัวช่วงนี้กำเริบขึ้นมาอะไรเนี่ยฮะมันจะเจอร่างกายที่มีปัญหาคุณต้อง ดูแลร่างกายจากนี้เป็นพิเศษนะฮะ อันนี้คือผมต้องไฮไลท์ไว้เลยเพราะว่า มันจะมีเหตุให้ ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับจากนี้ไปหรือว่าป่วยได้ง่ายขึ้นนะฮะ แล้วถ้ามันเป็นวันที่เราสำคัญที่เราต้องคุยงานเคลียร์งานหรืออะไรขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เรากังวลนะครับฉะนั้นรีบมาดูแลร่างกายด่วนในตามดวงมันจะป่วยได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าเรารู้ทันดวง เราก็จะปกป้องป้องกันแล้วก็ถึงเวลาที่ดวงแย่มันก็ไม่แย่อย่างตามดวงชะตานี่คือจุดเด่นนะฮะในการพยากรณ์ แล้วก็ประการนะครับระยะนี้ มันมีดวงนะถ้าว่าไปนะครับ ใครที่เดือดร้อนไม่ค่อยสบายกายใจ หรือมีความทุกข์วิตกกังวลใจนะครับมันจะมีตัวช่วยนะ มันเป็นเพื่อนก็ได้หรือเป็นคนที่คุณรักเคารพหรือเป็นคนที่คุณรู้สึกดีด้วยนะฮะก็ยังมีคนที่เราพอปรึกษาหารือแล้วก็คุย เรื่องต่างๆนานาได้นะครับ โอเคนะ แล้วก็ประการต่อมานะฮะในระยะนี้ ก็ว่าไปนะครับในช่วงนี้เรื่องของความรักนะครับทั้งโสดทั้งไม่โสดเนี่ยความรักช่วงนี้ดวงดีนะ มีโอกาสจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันแก้ปัญหาแก่กันและกันได้ อาจจะมีมุมที่คุยกันไม่เข้าใจบ้างแต่มันเรื่องทั่วไปนะฮะไม่ใช่เรื่องซีเรียสสำคัญมากแล้วก็ระยะนี้ถ้าเป็นไปได้ก็มีโอกาสสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องกับคนที่คุณกำลังคุยด้วยได้นะครับโอเคนะฮะใครบางคนที่กำลังแบบสานต่อความสัมพันธ์ กับคนที่คุณรู้สึกดีด้วยนะครับช่วงนี้ก็เหมาะนะฮะกับการคุยกับเขาหรือว่า ปรึกษาหารือเขานะครับหรือว่าเอาความรู้สึกข้างในของเราออกมานะครับเขาก็จะโอเคจูนติดผมบอกเสมอว่าคนราศีกุมเนี่ยเก็บอารมณ์เก่งเก็บนิสัยใจคอความรู้สึกเก่งเพราะฉะนั้นคนที่คุณคุยด้วยนะฮะถ้า เขาให้คุณอ่านเรียกอ่านใจคุณบางทียากนะครับ คนราศีกุมปิดอารมณ์ได้หลายชั้นนี่สุดยอดเลยนะฮะเขาถึงบอกว่าคนราศีกุมเนี่ย อาชีพหลายอาชีพนะฮะหลายคนนะฮะเป็นนักแสดงนะฮะหรืออยู่ในวงการนะครับก็คือเป็นคนที่ เล่นกับอารมณ์ตัวเองได้เก่งนะครับโอเคต่อมาเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับปวดหัวร้อนในจุกเสียดแน่นท้องท่านในวัยสวคันตามเนื้อตัวแล้วก็ระวังระบบทางเดินหายใจมีปัญหานะครับต่อมาคนราศี มีนนะฮะ เรื่องของกิจกรรมภารกิจวันนี้คนราศีมีนมีความคืบหน้าในภารกิจดีขึ้น อะไรที่คิดที่หวังที่ตั้งใจมีโอกาสสำเร็จสูงมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ปัญหาจัดการแล้วก็มีอะไรที่เดือดร้อนไม่ค่อยสบายกายใจเดี๋ยวเคลียร์ได้หมดนะครับ ช่วงนี้ดวงเด่น ดาวพระจันทร์ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วยเหลือได้ให้เราชาร์จแบตให้เราได้แล้วก็อย่างที่2คือมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น อาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางไปในที่เราอยากไป มีการทำงานนะเล็กๆหรือว่ามีจ็อบพิเศษเข้ามาหรือว่าได้ไปในที่กับแฟนกับคนที่คุณรักนะฮะแล้วก็พึงพอใจนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีในสิ่งที่ทำหรือสิ่งที่ไปนะครับ แล้วที่สำคัญอย่างครับในช่วงนี้ให้ระวังนะฮะช่วงนี้แฟนจับผิดคุณอยู่นะครับ ช่วงนี้แฟนอาจจะเพ่งเล็งคุณอยู่นะฮะ ฉะนั้นใครที่ทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะฮะสำหรับชาวราศีมีนนะ แล้วก็ประการต่อมาเรื่องเงินทองนะครับอันนี้ก็ต้องเตือนนิดนึงว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวช่วงนี้เริ่มสูงขึ้นอีกแล้ว รวมถึงค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันนะครับก็เริ่มมาอีกแล้วนะฮะฉะนั้นระยะนี้ จะว่าไป มันหมุนเงินทันแหละแต่ว่ามันจะรู้สึกได้ว่ามันหาตังค์เหนื่อยนะครับแต่มันก็ต้องหานะฮะแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของ ห่วงเรื่องหนี้สินนะครับถ้าใครที่มีหนี้สิน ช่วงสิ้นเดือนนี้ มันจะตึงๆหน่อยนะครับแปลว่า เราบวกลบคูณหารแล้วนะครับมันมีชำระหนี้สินแต่ว่ามันอาจจะ เรียกว่าการสภาพคล่องนะฮะมันจะฝืดๆหน่อยแบบนี้มากกว่านะครับฉะนั้นช่วงนี้อะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อกระเบรกไว้ก่อนหรือว่าจะหารายได้พิเศษได้ก็ลองมองบ้างนะฮะมันจะทำให้สภาพคล่องดีขึ้นนะครับมันไม่ติดอะแต่ว่ามันไม่คล่องเหมือนเดิมนะฮะนี่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะ แล้วก็ต่อมาเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะฮะช่วงนี้มีความดันนะครับระวังนะไมเกรนแล้วก็ท้องผูกท้องเสียนะครับท่านอยู่ในวัยสวมีอาการปวดหลังคอบ่าไหล่ครับแล้วก็มีการวิงเวียนศีรษะนะครับผมวกกลับมานิดนึงนะฮะของคนราศีมีนในเรื่องของการงานนะครับบางคนทำงานวันนี้นะฮะ ระวังการสื่อสารผิดพลาด คุยอะไรอย่างเข้าใจอย่างหนึ่ง คุยกับผู้ใหญ่หัวหน้าหรือว่าคนที่อยู่รอบตัวเราเขาแปลความหมายผิดหรือว่าเขาอาจจะรู้ความหมายแต่ว่าสุดท้ายทำผิดถูกเพราะว่าไม่มีสมาธิในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้สิ่งที่ต้องเตือนก็คือเรื่องของสมาธิตัวเองด้วยแล้วก็ต้องคอยย้ำดีๆถ้าต้องทำงานร่วมกับใครนะฮะวันนี้ตัวปัญหาไม่ใช่ตัวเราแล้วก็ไม่ใช่ตัวงานแต่คือคนที่เราต้องทำงานด้วยนะครับแล้วก็สุดท้าย ระยะนี้ เรื่องของความรักนิดนึงนะฮะ มันจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะครับในช่วงนี้ดาวพระจันทร์กับอังคารโคจรเล็งกันนะครับฉะนั้นใครที่ มีคู่อยู่แล้วต้องระมัดระวังครับมันจะมีโอกาสได้นัดพบหรือเจอคนที่เราแอบชอบอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ต้องระวังนะฮะอย่าเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟนะครับอันตรายนะส่วนคนที่โสดอยู่นะครับช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะไป สัมพันธ์นะฮะกับคนที่มีคู่นะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องเตือนนะฮะคราวนี้มาดูบทสรุปนะครับคนราศี มังกรนะครับเสน่ห์มังกรเสื้อผ้านะครับวันนี้เน้นสีเข้มๆเลยนะฮะโหงวเฮ้งเด่นใบหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตากับปากกิจกรรมภารกิจวันนี้ทำอะไรก็ตามควรจะรีบทำนะครับ วันนี้เวลาหมดไวนะครับ ทำให้ เวลาที่เราทำอะไรก็ตามมันอาจจะทำไม่ทันนะฮะเพราะว่ากิจกรรมทำหลายอย่างเหลือเกินเวลาดันหมดไวซะอย่างนั้นจริงๆเวลาเท่าเดิมแหละเพียงแต่ว่าโปรแกรมเราแน่นไปหน่อยนะครับฉะนั้นวันนี้พยายามวางโปรแกรม ทำอะไรก็ตามหลวมๆหน่อยนะครับเผื่อเวลาบ้างเผื่อให้สมองเราโล่งๆนะครับให้เรานั่งชิวๆสบายๆมองท้องฟ้าบ้างนะฮะคือมันต้องอย่าให้ตารางนัดแน่นเกินแล้วก็พยายามหาวิธีรีแลกซ์นะครับ หาที่ที่เรา สบายใจนะฮะ ในที่ทำงานหรือว่าจะนั่งพักผ่อนอะไรก็ตามนะครับควรมีเวลาส่วนตัวบ้างนะฮะเพราะเดี๋ยวสัปดาห์หน้า งานก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าเป็นกราฟก็ค่อยๆขึ้นปื๊ดไปเลยนะฮะฉะนั้นถึงบอกว่าคนราศีมังกรช่วงนี้ชาร์จแบตไว้ดีๆนะครับ แล้วก็ระยะนี้ ระวังเรื่องการเลื่อนนัดผิดนัดหรือว่า ตารางนัดตารางงานนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับใน สิ่งหรือสถานที่ที่คุณนัดนะครับโอเคต่อมาชาวราศีกุมนะครับ เสน่ห์ราศีกุมเสื้อผ้านะครับวันนี้เน้นทูโทน2สีสักวันนะครับโหงวเฮ้งเด่นใบหน้าวันนี้ที่ดวงตากับปาก กิจกรรมภารกิจที่ทำวันนี้ก็มีความคืบหน้านะครับเอาจริงๆก็เป็นในทิศทางที่ดีขึ้นนะฮะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับช่วงนี้ก็คือปัญหาเก่าๆนะครับมันจะกลับมาบางทีเป็นปัญหาเรื่องเดิมๆนะปัญหาเรื่องครอบครัวนะครับช่วงนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องครอบครัวเรื่องเดิมๆบางทีหรือว่าทะเลาะเรื่องเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะฉะนั้นต้องระวังอารมณ์ด้วยนะครับ ช่วงนี้จริงๆเป็นช่วงที่คุณเหมาะกับการ คุยกับคนที่คุณคุยด้วยแล้วสบายใจนะครับแล้วก็ระยะนี้มีดวงถ้าใครค้าขายขายดีนะมีโอกาสทางกำไรพิเศษนะครับแล้วก็เครื่องใช้ส่วนตัวหรือว่ายานพาหนะช่วงนี้เริ่มต้องเสียตังค์อีกแล้วนะครับฉะนั้นเตรียมอารมณ์แล้วก็คอยตรวจตาและคอยสังเกตดีๆครับช่วงนี้มีดวงเสียตังค์เกี่ยวกับรถนะฮะหรือยานพาหนะของเรานะครับ แล้วก็อีกอย่างครับในช่วงนี้มุมดาวถ้าใครที่เดินทางเผื่อเวลาด้วยนะครับ และก็สุดท้าย ราศีกุมนะครับระยะนี้มีดวงถ้ามีความเดือดร้อนสิ่งไหนก็ตามมีคนช่วยเหลือในท้ายที่สุดเสมอตัวนี้คือจุดเด่นนะฮะ ช่วงนี้มันเบื่อๆอยากๆนะครับร่างกายไม่ค่อยสบายสบายตัวเพราะฉะนั้นดูแลร่างกายดีๆครับ มันทำให้ใจมันฝ่อไปด้วยนะครับ โอเคต่อมาสุดท้ายราศีมีนนะฮะ เสน่ห์ราศีมีนเสื้อผ้าวันนี้สี ทูโทน2สีนะแล้วก็ใช้สีมงคลได้ยิ่งดีนะครับแล้วก็กิจกรรมภารกิจหน้าที่การงานวันนี้เหมาะกับการเดินทางหรือไปในไหนที่เราอยากไปนะครับโอเคนะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ครับระยะนี้มีความเดือดเนื้อร้อนใจไม่ค่อยสบายกายใจสิ่งใดก็ตามหาคนปรึกษานะครับแล้วก็บางทีอาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่คุณรักที่คุณเคารพก็ได้นะครับเรื่องสภาพคล่องทางการเงินช่วงนี้ราค่าใช้จ่ายเยอะแต่เอาจริงๆยังพอหมุนเงินได้หรือมีรายรับพิเศษเข้ามา การคุยการสื่อสารวันนี้ระวังความผิดพลาดครับดาวพุธโคจรเป็นอริ คุยแล้วเข้าใจไม่ตรงกันนะครับฉะนั้นระวังเรื่องการสื่อสารในช่วงนี้เป็นพิเศษแล้วก็ช่วงนี้ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วยเหลือเราได้หรือว่าเป็นที่พึ่งทางกายทางใจเราได้แล้วก็มีจ็อบพิเศษเข้ามานะครับคุณเตรียมตัวนิดนึงนะฮะ อาจจะเป็นงานแทรกงานด่วนเดินทางปุบปับฉับพลันมีอะไรที่มันนอกเหนือจากตารางงานวันนี้หรือตารางนัดวันนี้ มันมี อาจจะต้องไปที่แปลกใหม่ หรือต้องทำอะไรกิจกรรมอะไรเป็นพิเศษในช่วงวันนี้นอกเหนือจากที่เราคาดการเอาไว้นะครับแต่ก็ทำได้ดีนะฮะ โอเคครับจบครับขอบคุณที่ติดตามเสมอนะฮะท่านที่ฟังกลางคืนก็หลับฝันดีนะครับท่านที่ฟังวันรุ่งขึ้นก็คิดสิ่งใดสำเร็จนะครับแล้วก็เราก็เจออีกช่องนะครับทางเพจนะฮะทาง Facebook นะฮะ ชื่ออาจารย์ณัฐ นรรัตน์นะครับพิมพ์ตามนี้ได้นะฮะไปแล้วครับโชคดีมีความสุขนะครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ